สวัสดีค่ะหมอเมทาโร่ขออนุญาตเปิดดวงรายสัปดาห์ให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนค่ะ เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ บ่งบอกถึงอุปสรรค ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน เต็มไปด้วยความยากลำบาก มีคู่แข่ง มีการต่อสู้ฝ่าฟัน มีการเริ่มต้นใหม่ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ การผจญภัย มีการผจญภัยใหม่ๆ งานใหม่หรือกิจการใหม่ หรือมีการเดินทางท่องเที่ยว นี่คือการหมายถึงการเดินทางไปล้านลา ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวนั่นเอง และ มีแรงบันดาลใจใหม่ในการมองโลกในแง่ดี คุณจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ส่วนในปลายสัปดาห์ คุณทำงานหนัก ทำงานเยอะ แต่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการงานและการเงิน มั่นคงจากความพยายาม แต่ก็จะมีเรื่องให้หัวร้อน หรือมีคนเอาเรื่องร้อนๆมาให้คุณด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ ในเรื่องของการงานของคนวันพฤหัส สัปดาห์นี้งานหนักงานเหนื่อยงานหินนะคะ มีปัญหาและอุปสรรคเยอะอยู่เหมือนกันนะ สถานการณ์มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ต้องต่อสู้และไม่ยอมแพ้นะคะ ต้องลุยจนกว่างานจะสำเร็จนะคะ อยู่ในช่วงเริ่มต้นหรือการทดลองทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ ในสัปดาห์นี้อาจมีความเสี่ยงนะคะ ต้องรอบคอบให้มากเลย ต้องประเมินความเสี่ยงก่อน อย่ามองโลกในแง่ดีจนเกินไปนะคะ วางแผนเผื่อความไม่แน่นอนด้วย คุณเองอาจจะดูมีความเกียจคร้านอยู่บ้างนะ ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังสักเท่าไหร่ งานที่อาจจะต้องมีงานที่อาจจะต้องเดินทางด้วยนะคะ มีเรื่องของความบันเทิงเริงใจด้วย งานที่ต้องพบปะผู้คนด้วย ต้องพบเจอคนแปลกหน้า มีงานที่ตื่นเต้นท้าทาย มีการเจรจาในเรื่องของการงานที่ก่อให้เกิดผลสำเร็จ มีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างจะติดขัดนะคะ ไม่ค่อยคล่องตัวเลยนะคะ ในต้นสัปดาห์นะ ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้มากกว่านี้นะคะ สถานการณ์เรื่องเงินค่อนข้างจะคับขัน ใช้เงินเก่งหรือมีเรื่องปุบปับต้องใช้เงิน ดูบางทีคุณก็อาจจะไม่มีวินัยในการใช้เงินนะคะ การเงินจะหมดไปกับเรื่องของการเดินทางหรือยานพาหนะด้วยค่ะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเงินก็มีเข้ามาตลอดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เหลือเก็บหรอก หรืออาจจะไม่มีการวางแผนการใช้เงิน บางครั้งคุณก็ใช้จ่ายเงินไปเพื่อบำรุงบำเรอความสุขของคุณเองด้วยนะคะ แต่ถ้าหากคุณเดือดร้อนเรื่องเงินก็จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือหรือปรึกษานะ ในปลายสัปดาห์คุณมีเกณฑ์จะได้เงิน การเงินคุณถึงจะดีนะ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนหรือมีเงินเข้ามานะคะ ในปลายสัปดาห์นะ ในความรักของคนที่วันพฤหัสคนโสดนะคะ สถานการณ์ไม่เป็นใจในเรื่องความรักเอาซะเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้จะมีแต่ปัญหารักใครจีบใครก็ต้องบอกตรงๆไปเลยเนาะ คนโสดบางคนมีโอกาสเจอคนใหม่มีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่ยังไม่ตกลงปรงใจกับใครนะคะ ไม่พร้อมและก็ไม่ชอบการผูกมัด คุณยังสนุกกับความโสดต่อไปค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้อาจจะมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งนะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะชีวิตคู่ในช่วงนี้มีการใช้อารมณ์ใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน ส่วนคนมีคู่ที่คบกันอยู่คาดเดาอนาคตได้ยาก มีความไม่แน่นอน ใครบางคนยังรักอิสระอยู่ไม่คุณก็เขาแหละ ชอบทำตามใจตัวเองไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจคู่ไม่ค่อยใส่ใจคู่รัก ต่างคนต่างใช้ชีวิต ไม่ชอบให้มีการควบคุมกัน ไม่ชอบคบกันแบบชอบคบกันแบบไม่ผูกมัดน่ะ เป็นไปอย่างราบรื่น นิ่งๆ เรียบๆ ไม่หวือหวา ไม่โรแมนติก แต่ก็มีความจริงใจกันอยู่นะคะ ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงนะคู่ของคุณนะ ดวงคนมีคู่ คู่จะอุปถัมภ์ทางการเงินหรือได้เงินจากคู่ในปลายสัปดาห์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพของคนวันพฤหัสระวังเจ็บป่วยจากความวู่วามใจร้อนของคุณระวังปัญหาเกี่ยวกับขาเข่า ข้อเท้านะคะ นี่คือตัวแทนของขาเข่าข้อเท้า หรือหกล้มหรือตกจากที่สูงเพราะความประมาทระวังการทำงาน พักผ่อนน้อยอาจทำให้มีการปวดหัวไมเกรนด้วยค่ะ โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ แต่จะได้จากการเดินทางท่องเที่ยว หรือโชคลาภจะได้จากนายแบงก์นายธนาคาร หรือมีผู้ชายที่คอยให้การสนับสนุนเรื่องเงินทองของคุณ นี่ก็คือเรียกว่าโชคลาภของคุณค่ะ